สวัสดีครับ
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 วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมียำทะเลรวมนะครับ มาชวนคุณผู้ชมแซ่บๆไปด้วยกันนะครับ ตีนไก่ก็มีนะ นี่
มีด้วยเหรอพี่เอ็ม
มีเอีย
นี่เล็บมือนางเนี่ย
โอ้นี่รวมของจริง
อ๋อเล็บมือนาง ผมมีเส้นมาม่ารวมด้วยฮะ
เนี่ย กัดกินอยู่นะ
เนี่ยเนาะ โอเค
มาครับแซ่บๆด้วยกันคุณผู้ชม
จกแล้วนะ
อืม
หมูยอหมูยอ
อืมมีหลายอย่างมากจริง
ใช่ อยากกินไหนก็ จิ้มจิ้มไป
โอเค อืม
ตรงนี้เผ็ดมากเลย
ยำมันจะติดไปอร่อยได้ไง
เผ็ด เผ็ดแต่เด็ด
เผ็ดแต่เด็ดครับผม
มาละ
ฮอทดอกไส้กรอบพร้อมเลยเนี่ย
ผมว่ากินยำนี่กินกุ้งย่างนะพี่เอ็ม
ยากกัดไปเลยเปลือกมันไม่ได้แข็ง
ไม่ พี่ไม่ได้ใส่เปลือกให้
อ่ะกัดไปเลยเปลือกไม่แข็ง
กินเส้นก่อนก็ได้ <laughs> จะได้ไม่เปลืองกุ้ง <laughs>
เนี่ยเส้นอันนี้มันดูดน้ำอ่ะ จี๊ดเลย
มันมีอยู่ตัวที่พี่เกมแกะแต่ไม่รู้อยู่ฝั่งไหน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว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 มาได้มาได้มาได้เตี้ย
มันปลาแรดก็ไม่ยอมแต่จิ้มอย่างเงี้ย
จะได้ของ ไม่จับดีๆอ่ะ
นี่นะมีแต่มีแต่เส้น
โอ้
มืออ่อน
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งไม่อย่างเร็วเลย
ไม่ได้
แล้วก็นั่งแบบนั่งในขัดสมาธิกันได้กลางคืน
นั่งอาด้วยอ่ะ
โดนดิ
แม่ผมเป็นคนที่นั่งขัดสมาธิเนี่ยถ้านั่งยองๆมันจะ
ไม่ต้องจับ
แอดอึดอัด
ต้องจับอย่างนี้ละ มันปิ้นมันปิ้น แซ่บมาก
คนอื่นเขาก็จับอยู่นะ ลูกคนอื่นเขาจับเขาก็จับอยู่กันนะ
นั่นผมปิ้นเยอะ
แซ่บ
แรงเยอะอ่ะนนท์
แบบว่าขออนุญาตเขี่ยพริกออกหน่อยนะ
อืม
มันเยอะเกินเฮ้ยกุ้งแกะ
สายนี้เขาไม่เกี่ยพริกกันแล้ว
ใช่เหรอ
อืมกัดกินเลย
อืมนี่ไงกุ้งแกะ
แล้วแล้วคนแต่แต่คนไม่ตักตรงที่มีพริกเลยนะ ไปตักข้างๆหมดเลย
ยำวันนี้อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยจริง
สุดยอดเลยแซ่บมาก
ถูกปากผมเลยวันนี้
อืม ขอผักหน่อยแล้วกันเผ็ด
กุ้งต้องใส่ต้องกินปิดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่า เปลือกไม่ได้แกะ
ถ้าแกะเปลือกมานี่กุ้งจะหมดก่อนใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่พี่รู้ไง
คือไงคือแกะได้ประมาณครึ่งทางแล้วนึกได้
อืมที่แกะแม่ค้าเขาแกะ
อ๋อ
ที่ไม่แกะผมมาเอากุ้งใส่เพิ่ม
อ๋อตัวที่แกะคือที่ซื้อมา
อร่อยมากไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับผม
เด็ดมากเลย
น้ำยำ
อย่าคว่ำนะตรงนี้พริก
มาจับงี้ไม่ความละ ยิ่งเผ็ดยิ่งหยุดกินไม่ได้เลย
ยิ่งหยุดยิ่งเผ็ด
ใช่
นานทีนั้นที่เราจะเจอแบบยำที่อร่อยอร่อยอ่ะ เป็น
ส่วนมากจะเปรี้ยวเฉย
ไม่อร่อยอ่ะ ผมเลยไม่ค่อยได้กินยำเนี่ยผมชอบกินตำมากกว่าแต่เนี่ยอย่างเงี้ยถูกปากเลยครับผม
มันแซ่บ
อืม
อืม
โอ้โหเหงื่อ
เผ็ด
มึงเห็นแล้วเนี่ย
ใช่นนก็เผ็ดนนเผ็ดมาก
เผ็ดเหมือนกัน โอ้แต่ดีวันนี้ไม่สึก <laughs> กั้นไม่ได้
เผ็ดเพราะว่า เผ็ดเพราะว่าเราตำพริกไอ้อะไรนะ
ไอ้พริกขี้หนู
พริกขี้หนูใส่เพิ่มครึ่งครก
มันไม่แดง
มีปลาหมึกด้วย
ใช่
นี่เนี่ย
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากๆเลย
ทำไมเส้น
น่าจะเอาแบบว่าทัพพีมาเนาะ
ทำไมเส้นมันไปกองฝั่งนู้นมาเลย
ยำวันนี้อร่อยมาก
ตรงอย่าบอกนะว่าตรงนี้คือพริก
ได้ โอ้มีไม่กี่วันนั้นเนี่ยที่เหงื่อผมออกขนาดเนี้ย <laughs> สุดยอดอะ
พี่ไม่ค่อยออกมาเนี่ย
แน่ใจ
ผมนี่แทบจะอาบเลยงั้นน่ะ
อืม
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 ครับ
ถือพร้อมกันเลย
เด็ดเวอร์
แซ่บอะ เส้นหมดแล้วติ
อืม กุ้ง
เดี๋ยวได้กุ้งกับหมูยอ
วันนี้เรา มีสี่ยำเลยนะยำตีนไก่ยำทะเลยำมาม่าแล้วก็ยำอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวลูกชิ้น
นั่นแหละสามสี่อย่างคุณผู้ชมรวมกันอ่ะ อร่อยมาก
คือน้ำยำเหมือนเขาเขาทำแบบทำทีเดียวแล้วก็แบบ
อืม อืม น้ำยำทำด้วยผง
อือหือ
เข้มข้นรสผงใช่
ใช่เหรอ
แล้วก็น้ำยำมาม่าน่ะมันผสมรวมกันอีกได้กลิ่นมาม่าไหม หอมๆอ่ะนะ
ใช่
ออกมาสุดยอด
เออ มันเลยมาเข้ากันเข้ากันเลยอ่ะ
เข้ากันเป็นปีเป็นคุยเลยทีเนี้ย
เป็นกองเป็นอันนี้เลยของแตกเลย
<laughs> กองแตก
มากินคู่กัน ได้เวลา
อร่อยมาก
เข็มนาฬิกากำหนด ใช่ไหม
บอก ได้เวลากินกุ้ง
อืม อันนี้ฮอทดอก
โอ้ยเหงื่อไหลไม่หยุดเลยอะ
รู้จักคำว่าชินไหม ชิน
ไม่ผมเหงื่อไม่ค่อยออกไงปกติอะ
พี่นี่ชิน
<laughs> ด่าไปเก็บ กินของเผ็ดมื้อหนึ่งก็ต้องอาบน้ำมื้อหนึ่ง
กินกุ้งดีกว่า อือหือ
นี่แค่กินของแซ่บๆทางปากนะคุณผู้ชมถ้ากินของแซ่บๆอย่างอื่นนี่โอ้โห
อ้าวกินก็ต้องกินทางปากนะ
นะ
ของแซ่บๆทางอื่นนี่คือ
นะ
กินทางปาก
ของแซ่บทางอื่นอ่ะ สุดยอดแซ่บกว่านี้
ทำไมมันกิน
เหงื่อไหลก็ยิ่งกว่านี้ร้อน
คำว่าแซ่บแบบมันใช้กับอาหารที่เข้าปาก
อะ
อืม
อย่างอื่นก็แซ่บ
เออก็แซ่บ
หืม
วายโอ้ย เหมือนกุยมึงไอ้อะ สุดยอด ถาดไม่เริ่มเกลี้ยงนะ
อืม
แม่เป็นเหลืออะไรครับคุณผู้ชมท้องใหญ่ๆนะเนี่ย
นี่ไง
เอาเลย กุ้ง
เอาเนาะนะจัดการพี่กินปลาหมึกอยากกินเอากินก็ได้งั้นนะ
ไม่กินนะ
มีคนแย่งปลาหมึกไปแล้ว อืมเรื่อง
โคตรแซ่บอ่ะ
กวาดมันเลยอะ อื้อหืออะไรขนาดนี้เนี่ย
เก็บไว้ให้เจ้าที่บ้าง
เนี่ยเจ้าที่
ถ้าเอาช้อนมานะคุณผู้ชมไปซดน้ำโชว์เลย
อื้อหือ
แซ่บอย่างเงี้ย แซ่บอร่อยอ่ะเผ็ดอร่อยอ่ะ โอเคครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะผมมากินยำแซ่บๆด้วยกันนะผมวันนี้ยำถาดใหญ่นะครับผมหมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมแซ่บไม่แซ่บดูหน้าแต่ละคนเอาเถิดนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องๆนะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมไปหากินน้ำกินท่าลดความร้อนความเผ็ด กันสักนิดนึงนะครับผม
เหมือนเรา burn ไขมันเลยพี่เกม เหงื่อออกอะ burn ไขมัน
รำคาญครับผมสวัสดีครับ
<laughs>